สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวัน พฤหัสที่สิบนะครับ ก็สำหรับจีน หกรอบที่ผ่านมา หกรอบที่ผ่านมาเด่นไหมฮะมาห้ารอบนะครับเด่นมาห้ารอบเจาะไป ห้าเด้งอ่าก็ผมถือว่าก็ยังพอพอกลุ้มกลิ่มนะครับพอกลุ้มกลิ่ม ก็ลุ้นกันต่อแล้วกันครับลุ้นกันต่อ เช้านี้เปิดที่ลบครับสี่เก้าสี่สามห้าครับสี่เก้าสี่สามห้า เดินสุดที่จับได้คือห้านะครับวิ่งวนรุ่นล่างห้านะครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับ ฟังเสร็จทั้งคลิปแล้วกันเนาะ เช้านี้เด่นสุดจากตัวเปิดจับได้ห้าครับวิ่งบนรุ่นล่างห้านะครับ สามคู่ที่ชอบก็คือสามสี่เก้าห้าครับ สามสี่เก้าห้า สี่สี่ แปดห้า แปดห้า สี่สี่จับที่ลบนะครับสลับบนล่างได้นะครับ แล้วก็แปดสี่สี่ห้าครับ มาแล้วครับโฆษณากำจัดปลวกครับ <laughs> สี่กับห้า ห้ากับสี่ ร้อยมัดแปดครับผม สามตัวครับ แถมแถมหนึ่งหางครับแปดเก้า หรือสี่ผมขอดูหลักร้อยแป๊บนะครับ สี่สี่ หนึ่งเก้า แปด เจ็ดเจ็ดเก้าสี่ห้าสี่ห้าห้าสี่นะครับ ขออภัยครับเปลี่ยนหลักร้อยเป็นสี่เหมือนเดิมครับเพราะสี่ห้าห้าสี่เข้ามาคู่กันนะถ้ามานะครับสามตัวครับสี่สามสี่ สี่สามสาม สี่เก้าห้าตองสี่ สี่แปดห้า สี่แปดสี่ สี่แปดแปด สี่สี่ห้า สี่ห้าห้าแล้วก็สี่แปดเก้าครับ สำหรับจีนเช้าได้ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ